ไม่พร้อมในวัยรุ่นนะบัดนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับทีนี้เนี่ยมันต้อง ต้องอะไร เรื่องของ ชู้สาวบ้าง นะ ให้สังคมเราเสียก็คือ จิตใจไม่ได้พัฒนา พ่อแม่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็น ก็ก็เป็นครอบครัวที่ที่ตั้งขึ้นหมายความว่าไงหมายความว่า อาจจะ แรกๆเราอยู่เอ่อเราอยู่ด้วยกันด้วยความรักเกิดครอบครัวขึ้นมาท่ามกลางความไม่พร้อมพอเทคโนโลยีอยู่ในทางที่เสื่อมเสีย นะให้เพื่อนดูทั่วโลก อันนี้คือการพัฒนาของสังคมเราปัจจุบัน นะมันก็เลย สังคมเราแทนที่จะเจริญรอยตามเทคโนโลยีมันตรง อะไรสถาบันพ่อมีแม่พ่อแม่อยู่ด้วยกันจนกระทั่งอะไรเขาเรียกเยาวชนเนี่ย รุ่นรุ่นลูกนี่ครับ ถ้าเราได้เพื่อนไม่ดีเพื่อนก็จะพาไปในทางที่เสีย นะ เอ่อจริงๆแล้วก็จำเป็นคือปัญหาเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสิ่งที่ทางในทางดีนะครับเอ่อเชื่อว่าที่นั่งตรงนี้ เอายาให้ลูกกิน เพื่อจะให้ลูกตาย ไม่พร้อมในวัยรุ่นนะบัดนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ